To do that by some margin up to.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกเช่นเคยนะครับ จริงๆตัวหมวกตัวนี้ผมได้เคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเอามาปัดฝุ่นนะครับ เนื่องจากมีกล้องใหม่อะไรภาพที่ได้ออกมาก็จะสวยงามมากขึ้น ก็อยากเอามาพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ มาดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นหมวกอะไรนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นหมวก Shark อีกแล้วครับ ตอนนี้ Shark มาแรงครับที่ร้านเราพยายาม อ่า ตัวนี้เป็น Shark Race R Pro GP Lorenzo Wintertest Limited สองพันสิบเก้า นะครับ ดูรอบๆกันแล้วกัน ตัวหมวกนะครับ ค่อนข้างจะเรียบๆนะครับ เป็นลายสีดำด้านนะครับ มีคลิปสีแดง เป็นลาย อ่า เป็นสีแดงสีของ Lorenzo นะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็จะมีโลโก้ เก้าสิบเก้า Lorenzo ข้างหลังตรงนี้เป็นเขียนว่า เจ แอล Test นะครับ ใครไม่ชอบก็เอาตรงนี้ออกไป ตรงนี้เป็นมกนะครับ ตรงนี้เป็น Hashtag นะครับ ตัวกระเบนนี่ก็จะมีคำว่า Shark อยู่นะครับ แล้วก็มีลายขอบต่างๆนานาเหมือนลายแบบพวก อะไรอะทอเรกอซี่นะเหมือนจะเป็นขอบๆนะครับ เนื่องจากตอน test เนี่ยด้านบนนะครับ จริงๆที่สวยของงานของเขาก็คือด้านบนนะครับ ของบนของเขาจะเป็น X f u e l a ครับ แล้วก็มีคล้ายๆกับวงกลมลงมาที่เป็นลูกศรจบด้วยโล่ดาวนะครับผม อันนี้สวยงามมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ ขับรถสีเข้มๆนะ อย่างสีดำเลย หรือเป็นพวกแบบสีดำแล้วทำลายคาร์บอน Kevlar อะไรเงี้ย อันนี้จะสวยคาร์บอนอย่างเงี้ย แล้วก็รถที่เป็นสีแดงอ่ะพวกดูคาติอะไรอย่างๆเนี้ยก็จะหรือ Honda พวก ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ สีแดงๆ หรือสีดำด้านอะไรเงี้ยจะเหมาะกับรถหมวกใบนี้มากเลยนะครับ ตัวนี้เอาออกได้นะครับ เขาแค่บอกเฉยๆว่ามันจะไม่สามารถถืออย่างนี้ได้ จริงๆมันตัวนี้มันติดไว้ค่อนข้างแบบ อ่า ไม่ได้ไม่ได้แน่นหนามากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการใช้งานที่มันในสนามแข่งเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ กรณีที่มันมีแง่งมีอะไรเงี้ย กรณีล้มอ่ะตัวนี้มันจะกระเด็นออกทันทีเลยนะครับทำให้หมวกเป็นหมวกกลมเกลี้ยงนะครับ ไม่มีแง่ง เพราะว่ามีแง่งปุ๊บมันจะสามารถทำให้เรา พอกระแทกปุ๊บมันจะเหมือนชะงักนะครับ แล้วก็บางทีมันรั้งคออยู่ทำให้กระดูกโครงกระดูกคอเนี่ยมันมีปัญหานะครับ อันนี้เป็นกฎของทาง เอฟ ไอ เอ็ม เลยนะครับ กรณีที่มีงงมีแง่งหลายๆยี่ห้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ไอ หรืออะไรที่มันมีแบบเหมือนสปอยลงสปอยเลอร์อยู่กรณีที่อ่าเหมือนล้มปุ๊บมันต้องกระเด็นออกนะครับ หลายคนมองว่าเฮ้ยทำไมอะไหล่พวกนี้มันดูไม่แข็งแรงเลยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเป็นเรื่องของ safety นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่อง อ่าเรียกอะไรดีไซน์รอบๆ และลายนี้ออกแบบโดย Starline นะครับผม แต่ว่า บนนี้เขาอาจจะไม่ได้เขียนไว้นะครับ ว่าใครเป็นคนออกแบบนะครับ แต่ว่าก็เป็น เขาเรียกอะไร เป็นเจ้าประจำของ Lorenzo อยู่แล้ว ด้านหลังก็จะมีเขียนตรงนี้นิดนึง เขียนว่า Race R Pro จี พี High Technology Structure Carbon Aramid นะครับ ก็คือตัววัสดุของหมวกตัวนี้ทำจาก Kowa นะครับ ย่อมาจาก Carbon on Wheel Aramid นะครับ ก็คือวัสดุหลักที่เป็นโครงสร้างเนี่ยทำจากคาร์บอนอารามิดก็คือหรือที่เรารู้จักในนามของคาร์บอน Kevlar นะครับ ที่เป็นสีดำกับสีเหลืองถักทอกัน มีความแข็งแรงนะครับ ยืดหยุ่นดีซับแรงกระแทกได้ดีนะครับผม แล้วก็ carbon on wheel ก็คือภายนอกสุดเนี่ยจะทำด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับทำให้มีน้ำหนักเบา แต่ว่าใบนี้ไม่ได้โชว์ลายคาร์บอน แต่ว่ามีการทำสีทับไปก็คือ ตัวนี้ก็จะน้ำหนักจะค่อนข้างเบานะครับ แต่ว่าไม่ได้เบาหวิวเหมือนระดับโลสองโลสามเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ไซส์ M นะครับ ถามว่าทำไมทำไมมันถึงหนัก ผมว่ามันน่าจะมาจากตัวสปอยเลอร์ข้างหลังเนี่ยครับ ถ้าเอาตัวสปอยเลอร์ออกตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คือไม่ได้ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ด้วยรูปทรงของมันเนี่ยทำ aerodynamic ได้ค่อนข้างดีอออกแบบมาตามหลักกลศาสตร์นะครับ ก็คือลู่ลมค่อนข้างดีทำให้เกิดเวลาแบบมีลมมาขี่ขับขี่ที่ความเร็วสูงเนี่ยหมวกมันจะไม่ส่ายเลย หมวกใบนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับ ผมว่าเทียบเคียงได้กับระดับ เอ จี วี Pista หรือ Shoei X-Spirit อะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียวเป็นหมวก Racing ที่นิ่งมากนะครับผมเท่าที่ผมผมเคยมีหมวกอ่า Race R Pro ตัวหนึ่งนะครับก็ตอนทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่เลย ถือว่าเป็นหมวกที่ดีนะครับหนึ่งคือนิ่งนะครับคอนเซปต์สามอย่างของตัว Race R Pro นะครับเบานิ่งเงียบนะครับก็คือหนึ่งคือน้ำหนักเบานะครับสองคือนิ่งมากนะครับแล้วก็เรื่องของเงียบนะครับตอนนี้ผมอยากให้ดูนวมอ่าตัวนี้นวมนะครับนวมของ Race R Pro จี พี เนี่ย ทำจากอ่าวัสดุ Aegis Plus นะครับที่ผมเคยพูดไปใน คลิปของ Shark Skull สองจุดสอง นะครับก็คือวัสดุของของ fabric ของมันเนี่ยมีหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียทำให้เขาเรียกอะไร ไม่เกิดกลิ่นเหม็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในหมวกหลังจากการหมักหมมของเหงื่อหรืออะไรแบคทีเรียต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวโครงสร้างของนวมภายในเนี่ยตัดด้วยเลเซอร์แบบ ทรี ดี นะครับก็คือ ตรงไหนเว้าก็จะเว้าแบบพอดีเลยนะครับก็คือจะเข้ากับรูปหน้าที่เขาได้ทำการวิเคราะห์ตามหลักสถิติแล้วว่ารูปหน้าของคนจะประมาณไหนมันจะเข้ากับหลัก ergonomics ก็คือตามหลักตามหลักสรีระของร่างกายยังไงตัวนี้ก็จะใส่สบายมากขึ้นกว่าตัว Race R Pro ธรรมดานะครับตัวนี้ Race R Pro จี พี นวมจะดีขึ้นตัวที่ช่วยเรื่องเสียงลมเงียบนะครับจะเป็นตัวนี้ครับ Neck Pad นะครับตัวนี้ ก็คือด้านในมันจะมีนวมอีกชั้นหนึ่งอ่ะอ่าแต่ว่าตัวของ Race R Pro จี พี เนี่ยมันก็จะมีนวมข้างนอกเพื่อล็อกคอต่างๆนะครับก็คือเพื่อให้อ่าลมที่เข้ามาใต้คอเนี่ยจะเข้ามาน้อยลงมากนะครับก็คือทำให้หมวกเงียบขึ้นเท่านั้นไม่พอนะครับในถุงนะครับมันจะมีตัวคล้ายๆกับ winglet สปอยเลอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ ขออนุญาตหยิบก่อน ตัวนี้อ่าเป็น wing flap ตัวนี้นะครับ ติดเข้าไปที่ใต้นวม Race R Pro อีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้อ่าตรงไหนวะนี่นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็มีตรงนี้ มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าปิดไปอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ นวมมันก็จะปิดคอแบบเหลือแค่รูแค่นี้เท่ากับ บริเวณของช่องคอทำให้ลมที่เข้ามาในใต้หมวกเนี่ยเข้ามาน้อยมากนะครับ แต่ว่าถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะครับก็คือหมวก Shark Race R Pro เนี่ยมีการออกแบบตามหลัก ซี เอฟ ดี ก็คือเป็นเรื่องของ Computation Fluid Dynamic นะครับ เรื่องของการลู่ลมเนี่ยเขาจะมีทดสอบอุโมงค์ลมเลยว่าลมมันเข้ามาในหมวกมากขนาดไหน ใครที่เคยใช้ Race R Pro จะรู้เลยครับ เวลาเปิด สอง ช่องลมเนี้ยนะครับ เปิดขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าผากอีกหนึ่งช่องเนี่ย ตรงเนี้ยจะรู้สึกเลยว่ามีลมเย็นเข้าไปในหัวนะครับ แล้วก็ตรงปากเนี่ยเปิดแล้วรู้สึกลมฟู่มาก แต่ว่าตรงนี้มันจะมีคล้ายๆกับฟิลเตอร์สีขาวๆอีกนิดนึงนะครับ เพื่อกรองฝุ่นนะครับ เหมาะกับสถานการณ์อากาศบ้านเราที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อันนี้ผมจะให้ดู เห็นไหม ตรงนี้ขาวๆเนี่ยเป็นเรื่องของการกรองฝุ่นนะครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ชิลนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ให้มีตัวคล้ายๆกับจับนะครับ สามารถเปิดปิดด้วยตามหลัก Ergonomics ได้ง่ายขึ้น ของเดิมที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจะไม่มีเลย มันจะไม่มีเดือยอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาชิลผมให้ดู ตะกี้ผมจะเอาชิลมาให้ดู เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะไม่มี มันจะมีนิดเดียว มันจะเปิดยากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของใหม่เนี่ย มันจะมีตรงนี้ อ่า ซึ่งเราสามารถเอามือจับปุ๊บเหมือนของอะไรจับแล้วดันขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับผม ตัวชิลนะครับใช้ลักษณะการขันล็อกแน่นนะครับ ตรงนี้อ่าในในถุงเนี่ยมันจะมีตัวตัว L หกเหลี่ยมมาให้นะครับ สามารถขันตรงนี้ได้เพื่อให้อ่ามันสามารถแน่นหรืออะไรลง ตัวนี้มันก็ใช้คล้ายๆกับตัว Pista นะครับ แต่ของ Pista เนี่ยมันปรับแต่งไม่ได้ ตัวนี้มันจะปรับแต่งได้ว่าคุณจะเอาแน่นหรือเอาไม่แน่นแค่ไหนนะครับ ตัวชิลตัวนี้นะครับเป็นชิลหน้าแบบแข็งพิเศษนะเดี๋ยวผมให้ดูอ่ะผมเอาชิลนี้ให้ดูแล้วกัน ชิลของ Race R Pro ตัวนี้นะครับก็คือเป็นแข็งมันจะไม่ไม่นิ่มๆเหมือนพวกชิลถูกๆทั่วไปนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าอ่า อ่ามันจะมีความหนา สองจุดแปด ถึง สี่ สี่จุดสอง มิลคือตรงที่ตรงไหนที่คิดว่าอ่อนแอตรงนั้นจะเพิ่มความหนาหนามากนะครับ ก็คือแต่ว่า ด้วยการออกแบบที่ดีมากนะครับ มุมมองเขาจะได้ optical class แบบ class หนึ่ง ก็คือไม่เพี้ยนเลยนะครับ ก็คือมองแล้วไม่หลอกตาอย่างเงี้ยก็คือชิลจะคล้ายๆพวก Pista นะครับที่แบบข้างหน้าจะหนากว่าข้างๆอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวชิลชนิดพิเศษของ Shark Race R Pro จี พี นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Anti Fog ในตัวด้วยนะครับ กรณีที่หลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่มีแผ่นกันฝ้าแถมให้ ตัวนี้มี Anti Fog ในตัวนะครับ แต่ว่าเรื่องของการดูแลรักษา Anti Fog เนี่ยเขาบอกว่ามันใช้งานได้อยู่ประมาณปี สอง ปีนะครับ ก็คืออยู่ที่การดูแลนะครับ ก็คือการทำความสะอาดของ Anti Fog ที่ไอชิลที่มี Anti Fog เคลือบเนี่ย คุณต้องใช้น้ำเปล่านะครับ ชุบผ้านะครับ เช็ดเบาๆนะครับ ห้ามใช้น้ำยาแปลกๆเลยนะครับ เพราะว่าสารที่เคลือบอยู่มันก็จะหลุดไป พวกสารที่เป็นสาร Anti Fog เนี่ยมันเป็นสารดูดซับความชื้นนะครับ ก็คือกรณีที่เราหายใจไปแล้วอากาศภายนอกกับภายในเนี่ยมันต่างกันปุ๊บมันจะเกิดขึ้นเป็น ละอองน้ำเล็กๆก็คือเป็น fog เป็นเป็นหมอกเป็นฝ้าขึ้นมานะครับซึ่งตัวสารที่ทาอยู่ของของบนชิลเนี่ยมันก็จะดูดซับไว้ไม่ให้เกิดฝ้าขึ้นนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะครับ ต่อไปก็จะมาเรื่องของอ่านวมภายในนะครับก็คือตัวโฟม อี พี เอส โฟมนะครับตัวนี้ใช้ลักษณะของ Multi อี พี เอส ก็คือคล้ายๆกับตัวท็อปหลายๆรุ่นก็คือโฟมแต่ละ part เนี่ยจะมีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะครับตรงไหนที่มีคิดว่าจะโดนซับแรงกระแทกสูงก็จะมีความหนาสูงนะครับตรงไหนที่คิดว่าจะไม่โดนกระแทกก็จะลดความหนาลงไปอันนี้จะช่วยเรื่องน้ำหนักของหมวกให้ลดลงนะครับแล้วก็ตัวนี้มีตัวอ่า Dual Density Shin Guard นะครับตัวตัว shin guard แถวๆนี้มันจะมีโฟมที่มีลักษณะความแข็งพิเศษนะครับก็คือป้องกันอันตรายที่ กระแทกมาช่วงคางนะครับเพราะว่าคางมันค่อนข้างยื่นนะครับสิ่งที่จะโดนช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงคางอะไรเงี้ยมันก็จะเขาบอกว่าเขาก็วิเคราะห์มาว่ามันควรจะมีโฟมอีกชิ้นหนึ่งที่ช่วยลดแรงกระแทกตรงนี้เขาก็บอกว่าเป็นคล้ายๆกับ Dual Density นะครับมีความหนาแน่นหลายๆหลายๆอย่างที่อยู่แถวๆตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นลึกนิดนึงผมก็ยังไม่เข้าใจแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีการวิเคราะห์ตรงนี้แล้วก็พัฒนาตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะครับผม ต่อไปนะครับเรื่อง aerodynamic ค่ะผมบอกไปแล้วว่าสปอยเลอร์ตรงนี้มันจะช่วยเรื่องของหลักกลศาสตร์นะครับจริงๆถ้าใครใส่ชุดแข่งจะรู้เลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีโหนกหลังตรงนี้นะครับ มันก็จะวิ่งมาอย่างนี้ลมแล้วก็ออกไปตามโหนกหลังซึ่งมันจะรีดลมได้ดีมากนะครับตัวนี้ทำความเร็วได้สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของอ่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนใส่แว่นสายตาอ่านะครับก็คือมี Shark Easy Fit แม้ว่าจะเป็นหมวก Racing ก็ตามนะครับตัวนี้ก็คือคนใส่แว่นใส่ง่ายซึ่งผมก็ชอบนะครับนวมภายในข้างในเป็นสีแดงเพลิงเลยอันนี้ผมชอบมากผมเปิดไฟให้ดูกัน อ่านี่ นวมภายในค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้เว้าหูสำหรับบลูทูธนะครับผม มีช่องสำหรับบลูทูธด้านข้างนะครับใต้นวมสามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนวมของ Shark Race R Pro จี พี เนี่ยตัวนี้พัฒนาใหม่นะครับก็คือจากเดิมที่มันจะดูเหมือนยุ่ยง่ายนะครับตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวตัวนี้สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring ตัว อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของอลูมิเนียมอลลอยพ่นสีโครมอาจจะเป็นไทเทเนียมด้วยซ้ำนะครับเป็นสีแดงสวยแดงเพลิงเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้อ่ะเข้าสีกันนะครับตัวนี้ ถ้าเป็น Race R Pro จี พี เอ้ย Race R Pro ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับซึ่งมันก็อาจจะอันนี้อาจจะดูพิเศษกว่านิดนึงตัวนี้สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring แบบแม่เหล็กนะครับผมอันนี้ผมอยากให้ดูมากเลยว่ามันเป็นยังไงกรณีเราร้อย D-ring นะครับร้อยร้อยไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ปุ๊บ ถ้าเป็นหมวกยี่ห้ออื่นมันต้องกลับมาแป๊กตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องมันจะเป็นคล้ายๆกับแม่เหล็ก คุณทำการ เนี่ย เห็นไหม เป็นแม่เหล็กแค่นี้เองแป๊ก แป๊กอ่าค่อนข้างง่ายนะครับไม่ต้องมานั่งหาปุ่มหาอะไรเลยเลื่อนเลื่อนนิดนึงมันก็สามารถแป๊กได้เลยนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยสมมติเนี่ยเห็นไหม อ่าเห็นไหม เจ๋งมากเลยนะครับตัวนี้สายรัดข้างแบบ ดี ดี Link จริงๆตัวแป๊กเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องของการเก็บสายระหว่างการขับขี่ไม่ให้มันตีคออะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวอ่าต่อไปนะครับผมก็จะมาลองทดลองใส่ให้ดูเรื่องของชิลหลายคนถามว่าชิลมันถอดง่ายไหมผมว่าถอดไม่ยากนะครับจริงๆก็แค่นี้เองเดี๋ยวผมทำให้ดู เปิดชิลขึ้นนะครับพลิกตรงนี้ลง พลิกตรงนี้ลงสองฝั่งทำเหมือนกันพลิกพลิกตรงนี้ลง พอพลิกลงเสร็จนะครับตะกี้มันเด้งลงมาแล้ว เอาใหม่ เอาไม่เอานี้ก็ได้เอาพลิกลงก่อน พลิก พลิกตรงนี้ลง อ่าพลิกลงแค่นี้นะครับสองฝั่งทำเหมือนกัน ปุ๊บแล้วเราเปิดชิวตรงนี้มันจะเด้งขึ้น เห็นไหม ให้เห็นตรงนี้มันจะเด้งขึ้นออกมาสองฝั่งเด้งขึ้นเราก็สามารถดึงออกมาตรงๆได้เลยครับดึงออกมาตรงๆได้เลย นี่ผมทำมือเดียวยังทำได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นแง่งนะครับอันนี้ง่ายมากวิธีการใส่นะครับก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นชิวดำให้ดูแล้วกันอันนี้มันจะดูว่าจริงๆในกล่องมันมีแถมชิวดำมาให้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นชิวดำของผมแบบ light smoke ซึ่ง มันไม่มีขายละจริงๆตัวตัวชิวที่แถมมาในกล่องมันจะเป็นสีดำแบบดำสำหรับ racing track คือค่อนข้างมืดนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบไป ออกออกเขาเรียกอะไรลงสนามเนี่ย ลงสนามนี่แดดมันจ้ามากนะครับก็คืออันนี้จะช่วยให้สบายตาขับขี่ได้นานขึ้นนะอันนี้เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยครับ เนี่ยใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเลยครับ แทงเข้าไปตรงๆ นะใส่เข้าไปอย่างนี้แทงให้ดังกึกอ่ากึกปุ๊บนะครับ เราเลื่อนตำแหน่งตรงกลมๆเนี่ยครับเลื่อนขึ้นมานิดนึงยกนิดนึงมันจะสามารถกดชิวได้แล้วก็พลิก นวมไปพลิกพลิกแค่หมดเงี้ยพลิกหมด ปุ๊บเข้าไปเลยจะค่อนข้างโอเค ดำและสวยนะครับอ่านี่ผมให้ดูกรณีใส่ชิวดำมันก็จะประมาณนี้ ดูดุดูเท่ไปหมดเลย อ่า สวยไหมครับ สวยเดี๋ยวผมมาลองใส่ให้ดูว่า feeling ของตัว Race R Pro นี่เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าทางเข้าของหมวก Race R Pro เนี่ยค่อนข้างแคบนะครับก็คือเข้าไปก็จะใส่ลำบากนิดนึงอ่า ใครที่ชอบหมวกซิ่งๆนะครับ ผมแนะนำเลยตัวนี้บีบแก้มแต่ว่าบีบแต่ไม่ได้กดบางจุดนะมันหนีบแบบพอดีอ่ะหนีบทั้งหัวผมคิดว่าในระยะยาวเดี๋ยวพอกรณีที่เรา ใส่เข้าหัวแล้วมันจะค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแต่ตอนนี้แน่นมากนะครับค่อนข้างแน่นปากจูกัดปากกัดแก้มแน่นอนนะครับข้างบนสบายๆนะครับไม่กดไม่อะไรนะครับใส่แว่นง่ายบิดชิวลงมาค่อนข้างสวย ตอนนี้ใส่รัดข้างแบบดีลิงที่ผมบอกเป็นแม่เหล็กง่ายมากเลยนะครับ ดึงปุ๊บแล้วก็ถึงรูปแป๊กเลยนะครับอันนี้ทำให้ดูคร่าวๆอ่า สวยไหมครับ ชิวดำเนี่ยพอใส่มาจะสวยเลย ใครที่ไม่ชอบชิวดำแต่ผมว่าหมวกอันนี้มันเหมาะกับชิวดำนะคุณสามารถซื้อชิวเพิ่มสีทองสีเงินสีน้ำเงินได้นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ สามพันสองร้อย บาทจะค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ตัวนี้สวยมากเลยใส่ชิวดำแล้วแบบ ให้อยู่บนรถนะสวยมากทีเดียวบรรยากาศข้างในเนี่ยค่อนข้างเงียบนะครับดูบล็อกคอบล็อกหมดนี้ผมยังไม่ได้ปิดแผ่นแฟบนะ ถ้าปิดหมดเนี่ยค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวแล้วน้ำหนักค่อนข้างเบาไม่มีอาการเหวี่ยงเลยแม้หมวกมันจะหน้ายาวนะเพราะว่ามันค่อนข้างกระชับแล้วก็น้ำหนักเบาอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผม จ้วงแก้มบีบเยอะหน่อยแต่บีบไม่ได้กดเจ็บนะบีบคือบีบเข้ามาเยอะนะครับเพื่อให้อยู่หน้านะครับผมคิดว่าถ้าใครเอาไปขี่ racing เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่าถอดก่อนนะครับ เอาใจสายซิ่งครับอันนี้นอกจากหมวกนะครับก็คือในกล่องเนี่ยมันจะมีตัวนี้ให้ครับคล้ายๆกับกระเป๋าเดินทางนะครับเนื่องจากเป็นหมวก limited นะครับจะมีกระเป๋าเดินทางให้หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็มี ตัว สติ๊กเกอร์ Lorenzo ให้นะครับสำหรับเอาไปแปะนู่นแปะนี่นะครับถุงหมวกของตัวนี้เป็นถุงหมวกแบบ Winter Test ค่อนข้างสวยงาม นี่มีคำว่า Winter ถง Winter Test เป็นสีน้ำเงินสวยเช่นเดียวกับ <coughs> โอ้ย ถุงหมวกนะครับก็เป็นอ่า Winter Test นะครับอ่าสวยงามสีน้ำเงินเช่นเดียวกับตัวกระเป๋าเดินทางนะครับที่แถมมาให้นะครับแล้วก็มีชิวดำที่เป็นชิวดำแถมให้ครับผมแกะมาให้ดู ตัวนี้ชิวดำที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเข้มกว่าที่ชิวดำที่ผมตะกี้ใส่นะครับนิดหนึ่ง ก็เหมาะสำหรับการใช้งานกลางวันมากกว่านะครับตัวนี้เป็นเป็นหมวกแข่งนะครับก็คือสิ่งที่เขาแถมให้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ racing ทั้งหมดนะครับตัวนี้ Winter Test แล้วก็ตัวชิลนี้อ่าก็เป็นชิลที่ใส่ที่ให้มาก็เป็น anti fog นะครับ เห็นไหม ไม่มีฝ้าขึ้นเลย เห็นไหมมันจะขึ้นข้างๆอย่างเดียวตรงนี้ไม่มีฝ้าขึ้นเลยนะครับตัวนี้เจ๋งครับผม ก็ ถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้มีเป็น limited นะครับมีเพียง เก้าพัน เอ้ยไม่ใช่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบในโลกนะครับผมก็คืออยู่ในมือผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ร้านได้เลยนะครับตัวนี้ราคา สามหมื่นสามร้อย บาทนะครับ limited เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบในโลกนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเฉพาะในคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสนใจคอมเมนต์ทักมาในคลิปนี้ผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าหมวกเหลือไม่เยอะแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับหรือ inbox มาได้โดยตรงได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากการรีวิวของ Shark อ่า Race R Pro Lorenzo Winter Test สองพันสิบเก้า ใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ้อลืมไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ